ครับผมพี่น้องครับไปไปลุยกันบ้ามีผ้าไปไปกินบักยาง ในป่าช้า พาไปกินบักยางในป่าช้าพี่น้อง อืม ลุย มันต้องอยู่หลังโรงพักข้างแล้วก็ควานเข้าไปทางพี่ป่าช้าเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งว่าเฮาสิได้กินบ่พี่น้อง มื้อละสี่ห้าหกคนเข้ามาป่านี่ ว่ากันเขามาสั่นบึ้มบึ้มหน่วยดิบหน่วยเฮิมเอาเบิด บ้ามีจองไว้สองสามหน่วยสิยังบ่เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่จองไว้นี่บ่พูดพร่ำทำเพลงมาเลยเฮา แต่ได้กินบ่ใบไอ้นี่ งัว งัวแล้วก็ ควายมักกินคือหยังนี่สมัยเป็นเด็กน้อย มาหาฟันมาหาเด็ดไปให้งัวเนาะครับเนาะ อันที่ยิกนี่เห็นว่าบ้ามีไม้ไว้นี่บ่ทันสุกเลยครับเด้อ นี่บ่อุ้ย อุ้ยนั่นนั่นนั่น เห็นบ่พี่น้องนั่นเลี้ยงนั่น เห็นบ่นั่น ไปพี่น้อง ลืมอัดคลิปว่างหัน ลืมอัดคลิป โอ้ my god ลืมอัดคลิปว่ามีเขามา เป็นชั่วโมงแล้วว่างหัน กดพักคลิปลืมอัดคลิป ขอโทษขออภัยหลายๆครับเขาป้าซาหากินบักยาง โอ้ยผ่านมาสิบนาทีกว่าบ่ได้อัดคลิปกันว่าฟ้าสีแจ้ง <laughs> อุ้ยอุ้ยกินนู่นกินนู่นกินนู่น กินนู่นกินนู่น ว่างหันปล่อยไปตัวหนึ่ง ว่างหันปล่อยไปตัวหนึ่งเดี๋ยวบ้ามีผ้าไปเบิ้งมองปล่อยปฏิว่าตัวฮอกก็เข้ามาปฏิว่าเขามาโดนแล้ว ใช่ละ อืมฮึอืมฮึ ไป ไปปล่อยหมองเดียวกัน ใส่นอบาทนี่ อืม อืม บ้ามีปล่อยไปใส่สิผ้าไม่กินบักยางปลาสาพี่น้อง อ๋อตัวหนึ่งสีอยู่นี่ นี่ บ้ามีปกไว้ปฏิว่า ตัวฮอกก็มาว่าสั่นให้เบิ้งเลย นี่ นี่ตัวหนึ่งนี่ นี่เบิ้งเอานี่บ้ามีปกไว้เคยมันขวดหูน่ะนะ เห็นบ่เป็นสองตัว อืม อืม ไปแล้ว ตัวนี้ปล่อยไว้นี่ เห็นมันขวดหูมันสิมาขวดอยู่ใต้เงาไม้เนาะครับเนาะอืม เบิ่งเอา อืม บกไว้ ว่าหันบ้ามีบุกไปทางพุ่นละ บุกเข้าป่านะ บ่พอบักยามมันอยู่นอก โอ้ยลืมอัดคลิปเป็นเครื่องชั่วโมงเลยพี่น้อง เป็นเครื่องชั่วโมงเลยกับบ่าวมี ผู้สิมาบุกป่าสาหากินบักยางป่า แต่ลืมเอาสาวมา ลืมเอาสาวมาครับพี่น้องเออ อืม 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 เฮ็ดจังได๋สิได้กินล่ะพี่น้องผม เฮ้ยหน่วยสูงอ่ะ นี่ อยู่นี่ นั่นเห็นบ่นั่น มันเอาบ่ได้ นั่นหน่วยสูงพี่น้อง อืม เอาบ่ได้กระแตเอาไปกินบอกว่าพุ่นหน่วยหนึ่งพุ่น พุ่นหน่วยหนึ่ง เฮ้ย อ่า อู้ เฮ็ดจังไดสิได้กินวะ ไม่ก่อน มันก็บ่สูงนะ มันก็บ่สูงนะ มันก็บ่สูงนะปิดกินไว้ดิบเลยบ่โอ้ยนี่พอได้กินอยู่นี่ โอ้แต่ว่าเลี้ยงเลี้ยงแบบบ่ทันสุกปานใด นี่ จนบ่กินกะพูดมาเอาไปกินหรือกะลอกกะแตไปกินมันก็เลี้ยงอยู่ดอก พอได้กินอยู่ ที่เอาหน่วยเลี้ยงเลี้ยงให้ได้ ส่วนผู้ ถามมาว่า มันเป็นต้นแนวใดรสชาติแนวใดครับ เขาหน่วยซ้ำบ้ามีกินนี่ สิออกสมหลายกว่าหวาน ถ้าเป็นอีกหน่วยหนึ่งเดี๋ยวบ้ามีเสียวลงมาให้กินให้เบิ่ง สิออกหวานสม ห้าสิบห้าสิบ ถามว่าแซ่บบ่แซ่บเป็นหยังจึงอยากมากินตอนอ่าคอนสิแจ้งหรือว่าตีสามตีสี่ไปเนี่ย มันเห็นอีหยังหลายๆอย่างอยากเห็นอีเห็นก็ได้เห็นอยากเห็น เอ่อสัตว์ป่ากลางคืนงูเงี้ยวเขียวขอแมงงอดแมงเง่าเฮาอยากเห็นขี้เข็บตะขาบ มันก็เห็นน่ะนะ ลองเทียก็เห็นหนูหางยาว ครับ ว้าว มันก็บ่สูงเด้ละหน่วยนี่ นั่นเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่นั่น นั่น มันบ่สูงเลย แต่เฮาเอาบ่ได้นี่คือประเด็น เฮ้ยสิขี่รถบุกเข้าไปพี่ภาษาบ่พี่น้อง โอ้ยลืมอัดคลิปเกินว่าแจ้งทีมซื่อๆพี่น้องผมเกินว่าแจ้งทีมซื่อๆลืมอัดคลิป <laughs> บ่ได้กดอัดคลิปพี่น้องเอ้ย well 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 ว้าว ว้าว ส่วนผู้ใดว่าปลูกง่ายบ่บ้าวโตโน่นี่ถามมาว่าปลูกง่ายบ่ปลูกได้บ่เอาเดี๋ยวมาอธิบายให้ฟัง โอ้นี่เดี๋ยวไม่ อืม โอ้ยได้กินแล้วคันแนวนี่ ข่อยบ่ยอมเดี๋ยวนี้ข่อยเฝ้าไว้คักก่อนดอก อ่า เดี๋ยวต่อยพี่น้อง นี่เห็นว่าเลี้ยงเลี้ยงเลย เลี้ยงเลี้ยงเลย เอา บ่ลง ฮ่า หน่วยนี่ไข่แน่บาทนี่เห็นบ่เลี้ยง อืม เลี้ยงดี ตอนกลางคืนเข็นนี่พี่น้อง เขามาบ่ผิดหวังก็พอได้อยากได้กิน แต่ว่ามันก็เอาอาศัยความสามารถพิเศษแน่แบบ เฝ้าไว้แน่จังซี่นะมันเป็นยางเห็นบ่เนี่ยเขาเอิ้นบักยางมันเป็นยาง อืม โอ้โห ว้าว มาลุย อืม นี่ขนาดบ่ทันสุกแบบเทีย อันนี้ก็ยังสมน้ำอยู่ แต่ว่าความหวานสิเพิ่มขึ้น ปูนเสียงกระหลอก <laughs> มาหากินบักยาง ได้บังกระพวกมานำกระบ่ยิงกระบ่เอาคือเก่าแล้วมัน สัตว์สงวน รสสัม รสสัมผัสของมันเนี่ย อมเข้าไปที่แรกสิหวานนำมาเลยขันหน่วยสุกทีเทียนะแบบหน่วยสุกคักๆขันซ้ำนี่ก็คือหวานแล้วก็เปรี้ยวออกมาน้ำคนแต่ว่าก็ยังมีหวานอยู่พี่น้อง ส่วนผู้เดียวไปปลูก ตัดเชี่ยมันพี่น้อง ตัดเชี่ยมัน <coughs> เชี่ยมันแบบนี้ เดี๋ยวบ้ามีให้เบิ่ง นี่เชี่ยบักยาง นี่ นี่เชี่ยบักยางครับนี่ นี่เป็นเชี่ยแนวนี่ แต่ว่าตัดแล้วเอาไปปักขี้ดิน เอาไปปักขี้ดินเอาบักจกกลตัดแบบเนี่ยเอาไปปักขี้ดินบักจกกลหากมันสิออกมาเองเลยครับเด้อนี่ มันก็แล่นขึ้นไปแนวนี่ เชี่ยมัน มันสิ มันสิโป้งเองแต่คุณต้องมีอ่า เฮ็ดต้นไม้ เชี่ยไม้ หรือว่า เฮ็ดให้มันมีหมองไอ้นี่นั่นไหม เฮ็ดให้มันมีหมองเกาะหมองใดหมองขึ้นไป ออกลูกออกใดให้เฮากินได้ใช้เวลาบ่โดนพี่น้องติดง่ายบักยางป่าติดง่าย แถวนี้บ่มีบ่เห็น เข้าป่าพุ่นดีกว่าพี่น้องไปอีกป่าหนึ่งไปไปอีกป่าหนึ่งทางปราสาทพุ่น บ่เราหาไตแมงเงาไปขัวก็ดีอยู่เด้ ไปไปอีกหมองหนึง อุ้ยกระรอกกระรอกมาหลายแล้วพี่น้อง ประเด็นคือมันกินมันกินบักอันนี้ตัว เดี๋ยวว่ามีสิพาเบิ่ง อ่ามันมากิน มันมากินเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมากินบักยางเห็นบ่ ยังเทียเทียอยู่นี่นี่เปียกบักยางเรามันก็กินบักอันนี้พร้อม เดี๋ยวเสียวให้เบิ่ง กระรอกมากินได้ครับ คันเฮาที่เบิ่งสัตว์ป่า มันนิยมกินบักอันนี้พร้อมนี่ มันกัดมันก็ทิ่มลง เราบักยางกะอยู่เทิงต้นมันมันก็กินคือกัน เพราะฉะนั้นแล้วเฮากะมาเบิ่งกันว่า ร่องรอย บักยางมันสิหล่นให้เฮากินบ่ มันสิกัดลงมาให้เฮากินบ่พี่น้อง ร่องอ่าหน่วยมันเทียมันสุก มันก็หล่นลงมา ให้เฮาได้กินฟรีๆ ซึ่งยากกับกระรอกกระแต เพราะมันฉลาดพี่น้อง โอ้ย ขาดว่าบ่ได้เลียพี่น้องผม เห็นจักหน่วยเนี่ยก็ดี อ้าวเชิด ไปแล้วพี่น้อง ไปละกระรอกกระแต นี่แหละครับขันมาขึ้นคัน สติบ่ดีเนี่ยสติหลุดนี่แล่นเด้พี่น้องเพราะว่า ตัวนั่นตัวนี้สิมากวนเฮา ให้เฮาย่านให้เฮาตื่นก็ต้องพยายามระงับจิตใจบ้ามีก็ตื่นคือกัน บ่ได้กินเด้อพี่น้อง โอ้ยใจดำโพดเด้อหนูซุ่มนี่กระรอกซุ่มนี่แหม เอาลงมาให้กินน้ำจังหน่วยก็บ่ได้ ไปไปพี่น้องผมว่ากันคลิปหน้าครับ เย้กูได้มาห่างไปขัวเด้อมึง บ่เพิงผ้าอาศัยกันเลยอืม กินแล้วก็ทิมลงแนวนี่ อืม บ่เห็นใจกันเลยวะ ไปพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ